ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือว่า law of attraction นะคะเขาบอกว่าถ้าคุณปรารถนาหรือต้องการสิ่งใดเนี่ยจักรวาลจะไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณต้องการ แต่จักรวาลจะตอบสนองในสภาวะภายในนะคะที่เป็นจริงๆของคุณ หรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่า Being นะคะสมมุติว่าวันนี้คุณพูดว่าฉันรวยแล้ว หรือคุณพูดว่าฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้าน แต่จิตใต้สำนึกจริงๆของคุณน่ะนะคะมันกลับกระซิบว่าจริงเหรอคุณเป็นอย่างนั้นจริงเหรอนะคะซึ่งมันเป็นการต่อต้านการที่คุณพูดก้าวกระโดดแบบนี้มันจึงทำให้ร่างกายของคุณน่ะมันยากที่จะเชื่อ คุณลองใช้ประโยคง่ายๆนะคะ อย่างเช่นว่าวันนี้ฉันมีความรู้สึกที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน วันนี้ฉันยังมีลมหายใจ ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวฉัน และวันนี้ฉันกำลังไปในทิศทางที่ดีขึ้น ที่คุณพูดประโยคง่ายๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของคุณเปิดรับว่าเชื่อได้นะคะ หรือหัวใจของคุณเปิดรับในความสงบได้ และที่สำคัญพลังงานมันจะเปิดรับในสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาในชีวิตคุณ เมื่อคุณเปลี่ยนสภาวะของความถี่ของคุณให้สูงขึ้น สภาวะการเป็น Being เนี่ยมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนตามนะคะ และจักรวาลก็จะเปลี่ยนตามที่คุณต้องการค่ะ